สาต้อยเอาละคายอ้อยต้อยเอาละคายอ้อยต้อยเอาละคายอ้อยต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 ้อยเงา ต้อยเงาต้อยต้อยต้อยเงาหนีไปใส่อ้าย
เพลงอหย่างกันเลยนี่
ต้อยเงา
คำสุดท้ายนั่นไหม
หนีไปใส่อ้าย
คอยไล่อยู่ได้ใหญ่
ไล่กระจ้างแล้ว
มันปิดประทันได้เดี๋ยวนี้
มันเป็นหยัง
เอ้าเดี๋ยวนี้มันเขาเจ้าเซ็นเซอร์
จีไปเส้นเสื้อหยัง
เดี๋ยวขออนุญาตถามจังหวัดหนึ่งสักก่อน
เป็นหยัง
เพลงมาหนึ่งเพลงหยังก่อน
เพลงต่อยเงา
ขอแบบสดๆแบบไม่ใส่ดนตรี
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
แต่ว่าขอลอง อย่าลองคำใหญ่ มันสิเป็นเป้า
ได้
ฮะสด
สาต้อยเงาละคายอ้อยต้อยเงาละคายอ้อยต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 ่อยเงาต่อยเงาต่อยต่อยต่อยเงาหนีไปใส่อ้าย
นี่เรามองคอยสงสัยอยู่นี่
จะมาสงสัยหยังหนีไปใส่อ้ายหายไปใส่พี่
โอ้มันเป็นคำผวน
เออมันปีนกลับแม่ตั้งแต่ซื้อเลขให้ซื้อกลับเด้
กะหากว่าดอกมองหันก็ได้เอาก็แปลกใจพอดีเจ้าออกมาเดี๋ยวมาอย่างก่อน
ห้อย มาล่ำค่ะ
มาล่ำจะได้คอนเสิร์ตว่าท่านแล้วว่าหนึ่งคอยกับประกาศว่าคอนเสิร์ตช่วงต่อไปเจ้าบ่ฟังคอยจี
เอาข่อยกับฟังอยู่แต่ว่าดนตรีขึ้นกูข่อยก็แล่นกับดนตรีไล่ล่ำขึ้นสิกูข่อยเล่นออกมาเดี๋ยวนี้
โอ้รับผิดชอบหน้างาน
ถ้าข่อยจิไปเงี้ยวอยู่ข่อยก็แล่นขึ้นมาไหม
ขันได้ยินไล่ล่ำเนี่ยมาเลย
เออบัดนั้นปัจจุบันทุกข่อยว่ารักษาหน้าที่
โอ้ได้ยินเสียงเติร์ดเติร์ดนี่ขึ้นมาได้เลย
เล่นน้ำไหนทุกข่อยแล่นน้ำนั้นขันเล่นตะเวนทุกข่อยก็ออกมาเล่นตะเวน เล่น
คือสิเฝ้าเล่นตะเวน
เอาเล่นกองไว้กองไว้ออกเข้าไปนอนซะเนาะ
แล้วพี่น้องสิยุ่ยเลยจนแจ้งมาเดี๋ยวเอาขันบ่มีหมอลำอยู่
เอา ก็จะมีแต่ตุกแขวนที่เพื่อนบอกออกมาเบิ่งให้เขาเบิ่งตี
กะหากว่าเรามาหาได้เบ้าแล้วเจียงมาตกเมื่อนี้สิมาล่ำวันดี
จ้า
ว่าอย่ามาล่ำเพราะขอคอนเสิร์ตแล้วกันใหญ่
บอค่ะบ่ได้ออกมาแล้วต้องล่ำค่ะ
มันจะได้กระสิล่ำไม่ได้
แม่น
เอาล่ำกับล่ำซะนะ
ค่ะ แล้วบอกค่ะสินมาล่ำหลายๆจ้า
โอ้ใส่ศีลพร้อม เป็นอย่าง
ปาดข้อค่ะ
สิล่ำเรื่องอย่างก็มือนี่
อะไรก่อนค่ะ
สิล่ำเรื่องอย่าง
คุณรู้นั่งอัวค่ะ
ล่ำเรื่องคนรู้นั่งกลัว
ค่ะ
ล่ำจะล่ำเป็นเรื่องอย่าง
อะไรก่อนค่ะ
ล่ำเป็นตัวอย่างก่อน
ล่ำเป็นแม่เขาค่ะ
โอ้ล่ำเป็นแม่
ค่ะ
คุณรู้นั่งวัวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของความรักในพี่น้องเนาะ ขนาดไหนเอามาล่ำไปล่ำ ดี คุณรู้นั่งวัวเนี่ย แม่สองคนแม่ของคุณลูกกับแม่น้องวัวเนี่ยเป็นเซียวกันเซียวหักเซียวแพ้กันแต่เป็นเสกเป็นสาวคนนี้ สันคำมันสัญญากันว่าเขาได้ลูกได้ผัวแล้วห้าเขามีลูกมีเต้าออกมาขันผู้หนึ่งเป็นผู้ชายผู้หนึ่งเป็นผู้หญิงเกษียณแต่งการแต่งงานอยู่น้ำกันสันเด พอเมียท้องปั๊บขึ้นมาแต่ละทางแม่ของนางอัวเนี่ยคืออยากบักสมเพราะว่าแม่ของ ครูลู่นี่ปลูกผสมไว้วันพอโอ้ยก็ขึ้นหน้าขึ้นหลังเนาะปลูกผสมไว้วันพอแม่นั่งอัวเนี่ยขึ้นยักษ์มันพยายามเซียวทั้งพุ่นคนหน้าว่าสันห้าได้กินผสมน้ำขึ้นสมปากซะเนี่ย ย่างไปหอดแค่หอดสั้นไปขอเซียวกิน จังได้เก็บบันไดกับเพชรซ้ำบักสม มันเป็นอย่าง
เขามาอย่างเดียวเนี่ย
บ่ต้องลั่นดอกกูว่าให้แล้วเว้าให้คนฟังเลย
อย่าไปซ่าเรารับไปโลด
เว้าจังไหนจังบัดเศร้าจังบัดจังก่อนมันนี่มันเนาะหักไปน้ำกับพระท่านแหม
เอาพี่น้องกับหูจักเบิดที่ไปฟังยันหมอลำเนี่ยลำขาดตอน
มาต้องมาย่านน้ำตุกข่อยดอกตุกข่อยเป็นมาล่ำกินหัวกินหามาหลายขนาดแล้ว อย่าบอกไปเลยมาต้องมาเบาเลย เอ๊ะแต่น้อยไม่เอาเขียนข้าตีปลาที่ไหนหือมาเบาดูแท้ เอ้า สิล่ำมาไหนก็บ่ได้ล่ำเลยเว้าเว้าเว้าอยู่หัน มักเว้าคือบ่ไปสอนเด็กน้อยพุ่นน่ะ
ก็หากเว้าว่าขอกินบักสมซ้ำบักสมกับแพงซะดอก
ก็บ่ต้องเว้าพอแล้วบ่ต้องเว้าอีก ให้กูเป็นตะหมอลำได้จะกูเป็นฆาตกรนะมื้อนี้ หมอลำบ่ได้กำเป็นตะไม้นะจะบอกให้นะจะบอกให้นะ
ผมก็สิสมเก่งแท้ล่ะเด้
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่อย่างเงี้ยท่านสสสมบัติบอก อุ้ยเสียงข่า
ไปยังหอดบ่นอบัดนี้เนาะ
คันได้ใบง่ายเนี่ยเขาฆ่าเสียงง่ายตัว
โอ้เสียงใหญ่เลยวันเถอะ
คันใบลอยเขา
ไปพันดีให้นี่
คันใบ20ว่าค่ะ แล้วแม่แบบนี้โอ้
ขอบักสมกินว่าได้แล้วบัดนี้ครับ
ยบักหากินปากมึงเอ้ย
บอกว่าผิดกันย้อนบักสมนี่แม่ซ้ำเสียกันกินบักสมนี่ก็บ่
ว่าต้องมาเมาพอหนีอย่าบอก วันหน้าที่ของหมอลำเขาสิรับสู้คนฟังเอง
คอยกำกับ
โย่ กินบ่ของนอกอะ
ไม่ยังของนอก
ดาวเทียม อย่าบอก โย่ได้บาปกูเกินแล้วบ่นี่
แต่ว่าขนาดใดล้ำบ่แก่งบ่จบเรื่องจ้าเถียมีแต่แก่งก่อนมีแต่เตยเตยเตยบ่ได้เลี้ยงได้เล่าจักเทีย ขนาดใดก็บ่ล้ำหอดผูกคอตายจักเทียซะเด้
มีนี่แหละที่นั่นผู้ฮอดผู้ข้อตายมือนี่แหละมือนี่แหละ
เอาให้ตายเลยนะ
ตายเลยค่ะตายเลยค่ะทำบุญหาเลยค่ะ ของเขานั่นอ้วธรรมดามันบอกผูกข้อตาย มือนี้เขาต้องข่อยมันอ้วพิเศษ
อ้วแบบไหนครับ
นั่ง
เป็นตาดีอยู่เป็นผูกคอตายเลยเด้
ผูกข้อตายค่ะ
ครับ รับเลย
กูจะรับเดี๋ยวนี้ละ กูไปรับดอกไม้กูสิรับอยู่ทั้งห้างเนี่ย
เอากระบอกว่าให้รับ
ละมาบัดนี้
ว้าย
เห็นว่ากูก็เลยให้ก่อนรับบัดนี้ จูนไม่ก่อนค่ะ ละมาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ นั่นบ่เขียนทรงซ่อนแจกเติมมามีถอย
ป้าทำนองนี่มวนน่ะเนาะ
ผู้สมน้อยเอาสินยืนจินตนาน้อม
ทำนองหยังก่อนนี่ทำนองหยังก่อน
กาลสินธุ์
โอกาสิทธิ์ และต่างกันกับพลังอุบลอยู่เนาะ
และเที่ยวแบบ
ไม่หยัง
ครูหนึ่งเลยเนี่ยนั่นครูหนึ่งเลยได้ป่ะนี่ ต่อไปเนี่ยกูดึกขาขางขวาไปได้ป่ะนี่นะ
บอกอยู่เดี๋ยวมันสิมาเก่งกันให้หรอ
ง่วย งูจักครูซ้อมบัวขาวติ
กะล่าไม่ยิ่งกูสิได้เงินดื้อ
ว่ามันกันยิ่งผู้เป็นผู้ว่าเป็นผู้ยิ่งเด้อ งูจักติภูแม่ได้นี่
มันคือสิเก่งคักแท้
โอ้ยบ่เก่งบ่กล้าขามมาหอดอุบลหรอก
ว่าเราสอดวัดสอดปั๊บสอดแป๊บ
บ่ได้สอนหรือบ่ได้ตั้มศาสตร์ไหม
ยันนี่นี่จะบาดสะบ้าเหรอ
มาท่าแม่ โย่
โอ้ เก่งแท้ว่าบ่ได้สัน สอนความปั๊บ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 
โอ้ย ที่กูมั่ง
เด็กกูศูนย์แล้วมาล่ำ
ศูนย์แน่กูสิหนึ่งนี่ ไอ้สิใหญ่ก็กัน
ร่วมกันแล้วดิ
1 0ไม่จะบอกเลขเพื่อนนะที่ทำไม ใช้ก่อนใช้ก่อขาด
บ่มีถอย
และสาวน้อยเพชร คือหลายก็เก่า และสาวน้อยเพชรน้องแข้งหวานพี่น้องขยันทองนำเสนอ เพื่อบำเรอบำรุงใจภาพเหตุการณ์อยู่ในเรื่อง และทั้งดาวเสียงดาวยั่วปรากฏตัวตามหน้าที่ภาพเหตุการณ์สถานที่บ่เสียสี พี่น้องเอ้ย จำลอง เล่น แมนมวนงานเอ้ย เอ้ย วาสนาหมอลำอีหมอยเอ้ย
โอ้ยหามึงเอ้ยผู้ใดเขียนก่อนล้ำให้ล้ำมาที่แรกดีดีบัดลงไทยไหม
จานเวอร์
อาจารย์เวอร์
จ้า
เขียนให้
จ้า น้อมสมมาพี่น้องประยุนญาติวงศาสมุโตของฉันเป็นแม่เวทีในคือ
เทวี
เทวีเทวีมันบอกเป็นเวทีโอ้ย
ขอโทษค่ะ
โอ้ยเป็นหมอลำแท้บ่บูดเลยนี่
อันหมอลำแท้ๆอยู่ค่ะจะว่าถอดใช้กันค่ะ
ผมหมอลำหลายคณะพ่อกัน
ค่ะแต่งหน้านั่งใกล้กันกับว่าได้ค่ะ
เป็นหยังค่ะ
ย่านเขาใส่ค่ะ
จักไผสิกล้าใส่เลี้ยวป่านนี้
เป็นแม่เทพีในคืนนี้เป็นเศรษฐีใหม่ผัวตายให้จากได้เลี้ยงลูกน้อยคนเดียวยังไงมา
เดี๋ยว คือบอกกล่าวว่าเจ้าของอยู่เมียงไหน
อ๋อ เป็นแม่เศรษฐีเทวีอยู่นครเมืองไก่ค่ะ
ไกลไหนครับ
ไก่ไปเลยค่ะ สมซาสมซื่อสมลือลูกสาวข่อยพี่น้องเอ้ยลูกสาวเดียวจะเป็นงามนั่นก็คือ
แม่มันนี่ซื้อไหม
ลูก งามหยาดป้ามาดินสิบบันซาหาบัลลือผู้บ่าวผู้แพ้มาเล่นน้องบัวน่ะหัวข้างในบ่ได้ขาดพี่น้อง
มาบ่ได้ก็เหี่ยวใส่ไปแล้วก็ไป
บ่แมน
เฮ็ดหยัง
เขาล่างเงี้ยนขืนตีน
เลี้ยงตีนขึ้นเฮียน
ค่ะ แต่ว่าก็ถือใจแม่เศรษฐีจะคนนอกจากลูกคนล่างเท่านั้นที่เป็นเศรษฐีบางมีคือกันก็จะได้เป็นยาคูสมมติสมมติลูกคนล่างเอาเนี่ยเอาสอยเอาแหวนมาฝากแม่ไม่ได้สะขาดมื่อนี้จำเป็นต้องนั่งฐานลูกอยู่หน้าบ้านสักก่อน
ฉากนี้ขอจบสุเกียรติของพระเดชพระคุณพี่น้องมาพบกับคุณ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว อันหน้าบ้านมันแปลนพวกค่ะปกติต้องมีต้นจวงเด้
โอ้ ต้นจวงออกก้อนมาไร
แปลนแมนค่ะ
ฉากนี้ขอจบสุเกียรติของพี่น้องมาพบกับต้นจวง ต้นจวงสวมบทบาทการแสดงโดยสาวดาวันตันคือ
แม่นหยัง แม่นหยังตันเพิง
น้ำหนักมัน
1,500 โลนี่นะ
แมน
โอ้
เอาออกมาแล้วไปยืนเบิร์ดเธอเลยยุหันไปยี่ขี่ค่ะมึงแค่ยืนมองได้ต้นจวงกันนะ พี่แม่บอกมึงยืนแม่ยี่หาต้มมึงเอ้ย โอ้ยมันคือเพลงเขาลองไปว่าหันไทยนันโน มันแม่งบ่งกระเล่นแม่ชิมีโจได โอ้ยอีผากมึงเอ้ย
ป้าต้นจวงเจ้าคืออุดมสมบูรณ์แท้แม่
นี่ใส่ปุ๋ยตัวค่ะ
ปุ๋ยหยังครับ
ปุ๋ยลุงอรุณค่ะ
ป้าใส่หมอไหนมาคืองามคักแท้
หยอดใส่ปากไปเลยค่ะ
อันนี้ว่าอันเขาซาเขาลือนะเนื้อ
เป็นหยังค่ะ
ใส่ปุ๋ยดีใส่ปุ๋ยมรกตลุงอรุณ
แมนค่ะ
ใส่อ้อยกะล่ำใหญ่ซี่เอ็ดหลายใส่มั่นกะหัวใหญ่บ่แปลกเลยที่ต้นจงหัวกะใหญ่คือกัน
จ้า จ้า ต้นจวงบ่มีหัวมันบ่มี
อันนี้ไม่หยังคันนี่
ตาจวง
โอ้ตาจวง ตาจวงคือใหญ่แท้วะ
จะบีบทำไหลน้ำตาจวงสิแตก
เป็นแต่สื่อมาใส่อยู่เด้เนาะ
จำเป็นต้องนั่งขาลูกคุณนั่งสะกอน
ฉากนี้จึงว่าสูงเกียรติของพี่น้องมาพบกับพระเอกหนุ่มเสียงเจิดจรัสวัดศิวดลผู้แสดงเป็นขุนล่างในชาตินี้พี่น้อง
ห่วยมาขายอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
เด็กเด็กเด็ก โป่งลงโป่งลง
โอ้ไปอย่างเนาะพอเอ้ย วัด
เข้าไปเข้าไป
วัดเอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
มือรุ่นแจ้งตัวให้มันเป็นพร้อมเราเรื่องผัวยี่แอนนั่น
อันไหน
แจ้งตัวมันเหรียญพร้อมรถ
ผู้ใดบักเปียกอ่ะ
บ่
เออ
แต่ซ้ำนี่มันก็เมาเหล่าขาวว่าเศร้าอยู่อีกบอก
เอามึงคือเมาน้ำมันสนะ
บ่ได้เมา บ่ได้ว่าข่อยกินทั้งเกีย
โอ้นี่อันที่พุทธศิลป์เป็นคุณล่าง
เอาตาบ่ต้อมแล้วพ่อใหญ่นี่นอน
เอากระแตงโตมาจากสิ่งที่เป็นคุณล่างซะตอนนั้น
คุณละ ข่อยบ่เป็นคุณล่างเนี่ยหน้าตาวัดสิวดลจะมาผู้ให้คือข่อยบ่ได้หรอก
โอ้วัดพระเอกเนาะ
เออพระเอกนี่เขาต้องรอ
เราเจ้าเล่นเป็นอย่างขนาด
เป็นขี่ขาคุณล่าง
เอาละคุณล่างไปใส่สนะ
เจ้าอยากเห็นบ่
อยากเห็นตะเนาะ
เออ
อุ้ยหอบเงินสงสัยหอบเงินหอบทองมาให้แม่เฒ่า
ลูก นี่ มึงนอนหาแม่มึงตี ออกมาทำไมล่ะ ออกมา ดีๆมันจะออก
ได้บ่คือว่าจบแล้วนะ โอ้ย
โอ้ยขาบ่ผิดอดเข่งครับเลย อันนี้ที่พระเอกวัดอ่ะ
นี่แหละพระเอกวัด
ห่วยมากเครื่องเดียวว่าเออ
อันคุณล่างเขาเอาอันเสลียงแห่มาบ่แมนบ่เพียงคือได้ใส่เข่งมา โอ้ยคุณล่างเข่งตัวนี้
สวัสดีครับแม่
ลูกคุณ
ครับ
อุ้ยแม่คิดฮอดลูกคุณเหลือเกินเหลือเกินไม่แม่ก่อนนะลูกมา หอมเนี่ยกับอะไรอีก ลูกขุนจ้า
ครับ
มาหลายๆเมียยังสี่ได้อย่างมาฝากมาตอนแม่ลูก
โอ้ ยแทนที่สิถามกันว่ากินน้ำกินชามาไปกินข้าวกินน้ำไปค่ำสัตว์ตัวคนมาเฮียนมาซ่าน
แม่นที่พ่อ
โอ้ยเขาหูจากความเขากินมาตะบานเขาไม่ยากผู้อื่นดอกเพราะยังตาสวด นี่เด็กของฝาก <laughs> อุปาท เพชรผู้นี้เพชรหายากเพชรเขาตามหาอยู่ต้นอย่าง
เฮ็ดหยัง
เพชรซาอู เจ็ดชั่วโคตรพุ่นนะ
ไป
ลูกหลา
ครับ